วัสดีครับวันนี้จะมา test เกี่ยวข้องกับปืนเจลนะครับเป็นรุ่นสกานะครับคือลูกค้าให้มาทำนะครับแล้วตรงเนี้ยท่อเนี่ยจะเป็นท่ออลูยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับซึ่งถ้าท่ออลูยาวสามสิบเซนนะครับตั้งแต่ทัวชุดเกียร์มาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ถ้ายาวสามสิบห้าเซนก็จะออกไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้ที่มีสุดเนี่ยคืออยู่ที่สามสิบเซนนะครับแล้วก็ ตัวสกาจะมีท่อปากต่อปากกระบอกนะครับไปประมาณคืบหนึ่ง ยิ่งถ้าท่อยาวมันจะจะยิงแรงขึ้นอยู่เล็กน้อยนะครับแต่สำหรับตัวเนี้ยจริงๆแล้วความแรงมันอยู่ที่ตัวสปริงแล้วก็ชุดเกียร์จะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้เราจะทดสอบระยะยิงของมันด้วย hop-up แล้วก็วิธีการปรับ hop-up นะครับผมจะใช้ลูกที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับเป็นลูกขาว ที่ลงไปล่าสุดนะครับ เนี่ยลูกขาวแล้วก็ค่อนข้างแข็งนะครับครับเราดึงนิดเดียวพอนะครับอันนี้แบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ประมาณแค่นี้ก็พอครับนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับ test เอฟ พี เอส หน่อยไม่รู้ว่าเห็นป่ะนะครับ ครับสามร้อยสิบ สามร้อยหน่อยๆสองร้อยกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะลองยิงไปที่นู่นสีน้ำเงินดูบ้างว่ามันถึงหรือเปล่าเพราะอันตัวนี้ผมยังไม่ได้ไขนะครับจะเห็นว่ามันจะ เราเวลาเรายิงไปเราจะต้องปรับไปนะครับเรายิงไปก่อนนัดแรก ถึงสีน้ำเงินนะครับถึงนะครับดูดีๆนะครับ ผมรู้สึกว่าลูกมันยังไม่เป็นกลุ่มใช่ไหมครับเราจะต้องยิงไปปรับไปนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเราปรับแน่นๆมากๆนะครับแน่นมากๆนะคือแล้วลูกมันไม่แข็งนะมันจะบีบลูกแตกเลยนะครับอันนี้ย้ำก่อนนะครับ เนี่ยเราก็ไขไปไขจนกว่าจะพอใจครับปรับ คือยิงไปปรับไปเอาง่ายๆเนี่ยลองปรับไปนิดนึงลองดูก่อนดูวิถีกระสุน นะครับ อ่าผมรู้สึกว่านี้ดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าลูกมันจะบินลอยแล้วมันก็ข้ามไปสีฟ้านู่นไปเลยนะฮะ รู้สึกว่ามันยังพัดตามลมเราจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันขยับนะครับมันก็ยังพัดตามลมเดี๋ยวขอต่ำไปนิดนึงนะครับต่ำไปนิดนึง ไขไปยิงไปปรับไปนะครับ อ่า ปรับไปทีละนิดก็ได้นะครับเอาวิธีที่มันได้ก่อน อ่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าระยะประมาณเลยสิบเมตรเนี่ย ผมถือว่าลูกยังอยู่ในวิถีอยู่พอพ้นไปตอนนั้นปั๊บแรงหมุนมันคงตกลงนะครับมันก็เลยแบบไซส์ไปนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวขอไขต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับไขต่ำกว่านี้อีกนิดนึง เนี่ยครับเราต้องยิงไปปรับไปครับจนกว่าเราจะพอใจครับ ต่ำกว่านี้นิดนึง ต้องใช้ลูกหนักด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าปืนแรงๆประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบบวกเนี่ย คือแค่สปริง หนึ่งจุดสาม เนี่ยผมว่าก็ยิงประมาณเกือบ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 สามร้อยแล้วนะน่าจะพอแล้วนะครับ เออรู้สึกว่ามันค่อนข้างอยู่ในวิถีหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอลองลองต่ำกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับ ดูดิว่าจะเป็นยังไง ครับยิงไปปรับไปแบบนี้นะครับ อันนี้ลมพัดนะครับ ผมว่าวิถีก็สู้ลมได้อยู่นะ เราจะเห็นว่าลมมันพัดมาทางนี้ ดูจากต้นไม้นะครับ กิ่งไม้ลมมันจะพัดมาทางนี้ ถือว่าได้อยู่ นี่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมพอใจระยะ hop-up ที่ประมาณเท่านี้นะครับ นะครับ ลูกลูกมันจะบินแล้วก็ลอยไปลอยไป เนี่ยเราจะเห็นนะครับ คือในระยะที่มันเป็นกลุ่มอะ ถ้ามันยิงประมาณสักสิบห้าเมตรอะผมว่ายังโดนเป้าหมายอยู่ แต่ถ้า เลยออกไปสักหนึ่งมันจะลูกมันจะกระจายซ้ายขวาไปเล็กน้อยนะครับ เราก็ปรับ hop up ประมาณนี้นะครับ ต้องลองดูยิ่งถ้าเราเปลี่ยนท่อเป็นอลูเนี่ย โอ้โหมันใส่ hop up ได้แบบ เต็มเยอะครับ เยอะเลยครับ มีหลายแบบนะครับ นี่คือเป็น hop up ของ Gen แปดนะครับ Gen แปดก็จะมี เอ็ม โฟร์ เอ วัน สกา เอ็ม พี ห้า ใส่ได้หมดร่วมกันนะครับ คือไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ท่ออลูนะ ใส่ท่อเดิมก็ได้ ดังนั้นแล้วตรงเนี้ย เราก็มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าระยะยิงที่ปืนเจลยิงได้เนี่ยมันก็พอๆกับปืนอัดลมนั่นแหละ หรือปืนบีบีกันนั่นนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยมันต้องมีตัวช่วย ถ้าผมไม่ใส่ hop-up นะ นี่ลองถอดดูนะ ไม่ใส่ hop-up นะครับ ยิงได้ประมาณสักต้นไม้เนี่ยได้ไหมครับ ประมาณนั้นนะ เห็นไหมครับ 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 ลูกมันจะซ้ายไปซ้ายมานะครับ คือมันมันจะตัวช่วยที่ยิงไกลเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัว hop-up นะครับ ไม่ใช่ความแรงของปืนนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วเวลาใส่ hop-up เนี่ยต้องใส่ให้ตรงนะครับ คืออย่าอย่าอย่าเบี้ยวนะ ต้องใส่ให้ตรงๆ นี่ต้องตรงๆ คือแนวมันต้องตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราเราก็ลองดู เมื่อกี้คือไม่ใส่ hop-up นะครับ นี่คือใส่ นะครับ มันจะบินไปได้ไกลกว่า แล้วแต่ว่ามันจะตามลม เราจะสังเกตเห็นต้นไม้เนี่ย มันจะพัดมาทางนี้ มันก็เลยตามลม เวลาจะยิงวัตถุก็อาจจะไปทางขวานิดนึง เนี่ย นี่กระสุนหมดนะครับ เดี๋ยวเติมอีกสักแม็กหนึ่งนะฮะ เติมไปก็เรียกนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาใส่ hop-up เนี่ยมันจะยิงตรง มันจะยิงได้ไกลกว่าเดิมครับ ไกลกว่าเดิมอย่างน้อยก็ห้าถึงแปดเมตรได้ครับ ประมาณนั้น แล้วยิงยิงเสาไฟตัวนี้ก็ได้เนี่ย โดนแน่นอนนะครับ ยิงถัง ขยะ นะครับ หรือยิงตู้ไฟ เห็นไหมครับ หรือยิงตรงเครื่องเล่นนะครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อปืนไปแล้วก็อยากจะให้ยิงไกลเนี่ย ให้ซื้อ hop-up ไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัว hop-up เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวที่ทำให้มันยิงไกล แต่ส่วน hop-up เนี่ยจะเป็นแบบไหนเนี่ยมันมีหลายแบบมาก ก็สามารถปรึกษากันได้ก่อนนะครับ เพราะจริงๆมันจะมี hop-up ตรงรุ่นกับ hop-up ที่ใส่ได้แบบทุกรุ่นเลย แต่เราแต่ต้องโมนิดหน่อยนะครับ อย่างพวก sniper อะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งตัวสกาแค่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ